ของเล่นใหม่อีกแล้ว พี่ทรายสั่งหนูมาให้อีกแล้วนี่หนูมีหนูให้เล่นนะอะ เล่นเปล่า นี่เปล่า เอาไหมเนี่ยเอ้ยน่ากลัว น่ากลัวจังเลย มีหนูให้เล่นด้วย อะ เอาไหมไหน เอ้ย เอ้ย มีเสียงด้วย ฮะเอา เอาไหมมีหนูสี่ตัวเลย อืมของเล่นมาทุกวัน อืม มาทุกวัน เล่นครั้งเดียวเบื่ออ่ะ เอาไหมเอาหนูไหมเนี่ยหนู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 มีสีส้มด้วยสีดำด้วยโอ้โห ดังไหม กึ๊บ <laughs> หนูให้เปาเล่นด้วยมีหนูให้เปาเล่นด้วย เอาไหมเอาเลย มีสี่ตัวอ่ะ จับตัวไหนอ่ะจับหนูดำเหรอจับหนูดำเหรอ